เป็นต้น ฆราวาสญาติโยมก็ปส ปสหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นบัดนี้ทั้ง ข้อสอบที่ออกสนามหลวงให้สอบวัดผลความรู้เนี่ย ก็จะออกเหมือนกันทั้งหมด ทั้งพระทั้งฆราวาส ข้อสอบของพระเณรอย่างไร ข้อสอบของฆราวาสหรือปสบาลีศึกษา ก็จะออกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความรู้ที่รับจากครูบาอาจารย์แต่ละช่วงชั้นก็จะต้อง เหมือนเหมือนกัน ก็คือสอบได้ สามเณรน้อยๆเนี่ยพ่อเจ้าวาดท่านบอกแล้ว ให้ท่องแบบ มีคาบท่อง ถวายข้าวมาม่าหน้าละสิบบาท หน้าละสิบบาท ก็ได้มาม่าสองห่อสิบบาทนั่นแหละ ขยันท่อง เล่มไวยากรณ์มันมีกี่หน้า ก็ท่องจบ สมมติว่ามีห้าสิบหน้าก็ได้เท่าไหร่ ห้าร้อย ห้าสิบหน้าก็ห้า ถ้ามีร้อยหน้าก็ได้หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นก็ขยัน หลักธรรมที่จะทำให้เราไปถึงฝั่งแห่งการศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักธรรมบาลีสามัญ หรือการงานที่เราทำกันอยู่ จะประสบความสำเร็จได้ ในอิทธิบาทธรรมสี่ประการ อิทธิบาทธรรม ธรรมที่ส่งผลให้เราถึงซึ่งความสำเร็จอิทธิปาทะ ธรรมที่ทำให้เราถึงฝั่งแห่งความสำเร็จ มีฉันทะข้อแรก พุทธเจ้าตรัสไว้เป็นข้อแรกฉันทะความพอใจ ก็คือต้องรัก ถ้าเป็นนักเรียนต้องรักนักเรียน มีความพอใจที่จะเรียนที่จะท่องแบบ ต้องรักต้องมีใจรักทำงานทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีใจรักเนี่ยนะมันก็ทำไปอย่างนั้นเอง หวังผลไม่ได้ ไม่สนุกกับงานไม่สนุกกับเรียนไม่สนุกกับการท่องแบบ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยต้องมีฉันทะความพอใจ ขยัน ประการที่สอง วิริยะขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียรเมื่อมีความพอใจแล้วก็ขยันท่องแบบขยันมาเรียน ถ้าไม่จำเป็นไม่ขาดความรู้มันจะได้ต่อเนื่อง จะได้ต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเรียนสัปดาห์ก็หายไปสองสัปดาห์ความรู้มันไม่ต่อเนื่อง หวังผลไม่ได้ จากสถิติการการสอบนะครับที่ได้ยินโดยเฉพาะโยมสอบเนี่ยในแต่ละปีสอบได้อย่าง ส่งข้อสอบเนี่ยสถิติประมาณสองหมื่นลูกทั่วประเทศสองหมื่น แต่สอบผ่านได้สองพัน สองพันและเรื่องที่หมื่นแปดหายไปไหน ที่หมื่นแปดหายไปไหน ประโยคปเก้าสูงสุดเลยเนี่ยสี่ร้อยผลสอบสี่ร้อย ได้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบรู้ ที่เหลือก็สอบใหม่ก็ว่ากันไป แล้วก็ไม่มีการซ่อม ประโยคหกถึงประโยคเก้าไม่มีการซ่อมนี่ยังดีว่าประโยคสามประโยคสองหรือประโยคประโยคห้ายังมี เปิดโอกาสให้สอบใหม่ เพราะฉะนั้นต้องขยันวิริยะครับ อิทธิบาทข้อที่สองวิริยะ เพียรขยันหมั่นเพียร ประการที่สามจิตตะต้องสนใจ เอาใจฝักใฝ่ ในการเรียนในการท่องแบบ ในการฟังครูบาอาจารย์ครับจิตใจต้องต้องจดจ่อต้องใส่ใจครับ และสุดท้ายปัญญาวิมังสาใช้ปัญญา พิจารณา แม้จะทำข้อสอบวัดผลใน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 โรงเรียนหรือไปสอบสุดท้าย ทั้งสี่ประการนี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ให้เรา เอาไปใช้ ที่เราเรียนมาภาษาบาลีแล้วเอาไปใช้ แล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องครับเราใช้ให้ครบองค์ธรรม ใช้ให้ครบองค์ธรรม คือทั้งสี่ข้อนะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ครับที่ครูบาอาจารย์ท่านผูกไว้จำง่ายๆว่ารักงาน รักงานขยันทำจำมั่นหมั่นพินิจ แล้วชีวิตจะก้าวหน้า ท่านผูกเอาไว้ให้เราจำแค่นั้นรักงานหรือรักเรียนนั่นแหละรักงานขยันทำขยันดูขยันเรียน จำมั่นครับมีจิตใจ โดยเฉพาะภาษาบาลีอย่างที่ครูบาอาจารย์เขาให้ท่องเนี่ย ประโยคหนึ่งสองประโยคสามเนี่ยต้องจำครับ จำแบบ